เสี่ยหมึก รมต.ส้มหล่น หลังกรณีการลาออกของสุรัตน์ โอสถานุเคราะห์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จากพรรคกิจสังคม เนื่องจากถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจกรณีพิษซุงพม่าในช่วงปลายปี 2529 ทำให้ส้มตกมาหล่นอยู่ที่เสี่ยหมึก มนตรี พงษ์พานิช วัย 43 ปี สส.อยุธยาและรองเลขาธิการพรรค ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ให้ย้ายไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีพาณิชย์แทนตำแหน่งที่ว่าง นับว่าเป็นการกุมบังเหียนในฐานะเจ้ากระทรวงเป็นครั้งแรกของเสี่ยหมึก และเป็นหนทางการนำไปสู่อภิมหาเจ้าพ่อโปรเจกต์ในเวลาต่อมา ด้วยความเป็นนักธุรกิจ นักวางแผน นักดีลตัวยง ที่ติดตัวอยู่ในสายเลือดของมนตรี พงษ์พานิช
ผมไม่ได้ตรวจทั้งหมดแต่ผมรู้ว่ามันไม่ผูกขาดและผมอ่านแล้วไม่ผูกขาด แล้วใครจะมาทำผูกขาดก็ไม่ได้ เพราะว่ากฎหมายไม่ยอมให้ทำคนที่คุณต้องรู้ประเด็นอันนี้ก่อนว่า ตอนที่ผมคิดเนี่ยผมคิดเรื่องนี้มาก ผมอยากจะให้คนมาลงทุน ในตัวสัญญานี้ไม่ได้เรียกสัมปทานนะครับ